สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาถึงสนามบินอุบลแล้วนะครับ ติดตามปู่หลาวนะครับ ปู่หลาวจะพาไปเที่ยวภูเก็ตนะครับ วันนี้ ตอนนี้ถึงสนามบินอุบลแล้วครับผม ถึงสนามบินอุบลแล้ว วันนี้กำลัง ตรวจกระเป๋าตรวจตั๋วอยู่นะครับ ครับผม แล้วก็มาเจอนักศึกษาเต็มเลยวันนี้ ที่สนามบินอุบลมาศึกษาดูงาน ตามมาดูนะครับเส้นทางของปู่หลาววันนี้ถึงภูเก็ตและจะมีอะไรดีๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้ปู่หลาวจะเดินทางไปภูเก็ตนะครับ ติดตามเส้นทางของปู่หลาวได้นะครับวันนี้ว่าจะไปไหนบ้าง ไปกับนางเอกช่องนี่แหละคนสวยๆนี่นะยิ้มหวานๆไปสิ ไปโดยนกแอร์นะครับในโอ๊กนกแอร์รอแล้วครับ ไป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  ไปไปไป ไปไป ไปขึ้นเครื่องแล้วนะครับทุกคนฮะ บอก กลัวแล้วสิกลัวแล้วสิ ครับทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนเครื่องแล้วนะครับนกแอร์ครับ จะเดินทางไปภูเก็ตตอนนี้อยู่บนเครื่องแล้วนะครับ โอเคนะครับ เราก็ได้นั่งตรงริมหน้าต่างพอดีนะครับ วันนี้ริมหน้าต่างพอดีถ่ายรูปให้ดูหน่อย ในรอบสามปี ได้ขี่เครื่องบินวันนี้ เป็นครั้งแรกในรอบสามปีหลังจากโควิดนะครับ ที่แรกที่ไปก็คือภาคใต้นะครับภูเก็ต ก็จะไปนอนที่โรงแรมศรีพันวานะครับ ศรีพันวาอยู่บนภูเขาที่ภูเก็ต ติดตามไปดูนะครับว่าเป็นยังไง ตามปู่หลาวดูนะครับ
เสมอค่ะ เดินทางครั้งต่อไปอย่าลืมโทรหานกแอร์ที่ หนึ่งสามหนึ่งแปด หรือติดต่อเว็บไซต์ นกแอร์ ดอท คอม นกแอร์สายการบินของคนไทย ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม ขอบคุณแล้วพบกันใหม่ค่ะ Ladies and gentlemen, have now land at Phuket International Airport. For safety reasons, kindly remain seated with seatbelt fastened until the aircraft.
เออ
บาดเจ็บอีกแล้ว สายัณห์ ตกเก้าอี้ เก้าอี้ว่าไงบ้าง
ครับตอนนี้เราก็เก็บกระเป๋าแล้วครับที่สนามบินภูเก็ตรับกระเป๋าเรียบร้อย ถึงสนามบินภูเก็ตแล้วนะครับทุกคน ถึงสนามบินภูเก็ตแล้วครับทุกคน ไปต่อไปต่อรถรออยู่ อยู่หน้าประตูหนึ่ง สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึงที่พักแล้วครับ หลังจากเดินทางตั้งแต่เมื่อเช้าที่ สนามบินอุบล บินมา ชั่วโมงสองชั่วโมงนะถึง ภูเก็ตก็มาถึงโรงแรมเดอะซิกทีนนายางบีชเนี่ย ถึงที่โรงแรมที่พักแล้วครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะไปกินข้าวกันนะครับ จะไปกินข้าวกัน มาแต่เช้ากันทุกคนหิวข้าวกันแล้ว กำลังประชุมกันอยู่ จะไปกินข้าวกันครับผมตามไปดูครับ กันไปกินข้าวนะครับตอนนี้ถึงโรงแรมแล้วจะไปกินข้าวกันแล้ว เดี๋ยวน้องน้องโซเฟอร์บอกว่าร้านอาหารตรงนี้อร่อยแล้วก็วิวสวยไปดูไปดูตามไปดูครับ
ลงมาแต่ว่าจีมาลง
ครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงร้านอาหารแล้วนะครับอืมกำลังเลือกเมนูกัน อืม กำลังเลือกเมนูกันนะครับอืม อืม ถึงร้านอาหารแล้วครับ แหลมทรายซีฟู้ดนะครับร้านอาหารแหลมทรายซีฟู้ด อืม อืมโอเค อยู่กลางทะเลริมทะเล เดี๋ยวมาดูอาหารกันนะครับ อยู่ที่ภูเก็ตนะครับ อืม
ผัดน้ำพริกเผาผัดโหระพา
นั่งนั่งเดี๋ยวสั่งอาหารกันแล้วเดี๋ยวมาดูอาหารกันนะครับ
ปลาเก๋ามีแกงส้มมีต้มยำมีลาบ ผู้หญิงนั่งทางนั้นเนาะ หรือจะเป็นปลากระพง
มาเด้อครับวันนี้ทุกคนกินข้าวกันเด้อครับวันนี้ ตันโซเลกันกินข้าวนะครับ ข้าวคาบแรกครับมาถึงภูเก็ตแล้วครับ
อาหารมาแล้ว
ครับแรกก็กินหอยกันครับ มาภูเก็ตต้องกินหอยครับหอยใหญ่ๆ ไซส์จัมโบ้จัมโบ้
เนี่ยเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเพิ่มเอาขึ้นหน่อย
อันนี้เขาเรียกผัดหอยอะไรครับ
หอยหวาน
อันนี้ผัดหอยหวานครับผัดชาหอยหวานครับทุกคนมากินด้วยกันครับ อ่าโอเคพอครับขอบคุณมาก
เอาเจ้าจะเอาการเอาหอยอย่างเดียว เอาวางคือจานวาง เจ้าลุกไปเลยเจ้าลุกไปเลย
เอาตรงดู ขอบคุณครับ แซ่บแซ่บครับแซ่บ
จ้า อ๋อจ้า
เอาเนี่ย
จังให้ปันก็เลยเบิ่งให้
เนี่ยข้างหลังแล้วมาอีกเป็นยังไง
โมวินนะ
โอ้ จ้า ตั้งปันก็ได้ยังอยู่ไก่เพราะว่าอาจจะ เดี๋ยวก็ถูก
รับกันเนี่ย รับกันนะ รับกันนั่งบ้านเรา
จ้า จ้าจ้าเดี๋ยวให้ตั้งปันเบิ่งให้กันเนาะ จ้าจ้าสวัสดีจ้า
กินใหม่กินมือครับ ผัดชาหอยหวานครับทุกคน อืม
ใจทั้งสาม
นี่ไว้นี่ไว้นี่ โอเค
เผ็ดดีเลย เปลือกว่ะ เผ็ดว่ะ แล้วมันจิ้มพอแบบเผ็ด แซ่บ
ตัวอะไรอะไรนี่นะ
ใส่ใส่หัวเสีย
นี่คืออะไรเนี่ย
ตักออกจากถ้วยได้ปะ อาจารย์ที่
อ่ะมีจานเนี้ย
โอ้ยละอย่างถือไม่เห็นด้วย
เจ๊นั่งนั่งอีกอยู่เด้เจ๊อยากบัว
นั่นนู่นมา
มันแก่มามาขาย
ออมด้วย ออมจะจะนั่งจะนั่ง
ใส่ยานั่งน่ะเฮ็ดไว้อยู่นั่นเหลือ หัวบักใจยังเด้
เราของเจ้าของก่อน เดี๋ยวมันใกล้อยู่ มันใกล้อยู่ แซ่บแห้งครับ บ้านกินข้าวเช้ามาถึงเครื่องแต่เดือดผม เขาก็มาหอดภูเก็ต ขึ้นเครื่องตั้งแต่ มาเช็คอินตั้งแต่แปดโมงเช้าไม่กินข้าวเช้า อันนี้มาถึงภูเก็ตแล้ว ก็สิบเกือบสิบเอ็ดโมงกินข้าว
อันนี้ยกให้เงี้ยเรา
ได้ยกให้เงี้ยเรา
ครับ
ตั้ง
ขอบคุณครับ อร่อยมากครับ
ลาบพริก
นี่เกาเกา มีเการาดพริกด้วยครับ เการาดพริก
มาทะเลกิน
มากินด้วยกันครับทุกคน สำหรับคลิป ตอนเช้าที่ภูเก็ตก็ขอจบไว้แค่แค่นี้ก่อนนะครับ กินข้าวกันเลยครับโอเคนะครับเจอคลิปต่อไปนะครับ เลื่อนเนาะ
นี่คืออะไรเนี่ย
จะเลื่อนตัวมีเครื่องบินแลนผ่าน
โอ้อยู่บ้านทะเลมีแข่งเรือ นี่บุญบาน ป้า